สวัสดีครับ พบกับ เกียรติกุล DIY channel ครับ วันนี้ CRV อาการสะดุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเราจะแก้ไขยังไงนะ เบื้องต้นมันคือ มันสะดุดเหมือนเดินไม่ครบสูบ เดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องนะครับ ลองดู เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ คือมันเหมือนเดินไม่ครบสูบ เดี๋ยวเราจะลองเช็ค พวกคอยจุดระเบิดหรือว่าหัวเทียนลองดูก่อนเดี๋ยวผมจะลองเปิด ดู มันจะอยู่ในนี้นะครับ CRV Gen ที่2นะ เสียงมันจะ กระพือกระพือ เอาเร็วๆเลยผมเอาที่ไขเลย ก็ เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเอาดูใกล้ๆวิธีเช็คนะตอนนี้มันเนี่ยมันสั่นๆนะครับ เนี่ยเราลองยกก็สั่นขนาดนี้นะครับแล้วเราลองยกตัวนี้ดูตัวเช็คตัวนี้ดูก่อน นี่จะดับ แสดงว่าหัวเนี่ยมันใช้ได้ ไอ้นะ ตัวนี้ลองตัวนี้มันถอดน็อตแล้ว นี่ก็จะดับแสดงว่าตัวนี้มันใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองไล่ไปทีละหัว นี่ ตัวนี้ อันนี้มันมีน็อตเดี๋ยวเอาทีหลัง ลองดูตัวนี้ เอาทางยาวนั่นแหละคุณทางตะแกรง อย่างนี้แหละไม่เป็นไร อันนี้ลองยกดู เนี่ย นิ่งเหมือนเดิม แต่ถ้าหัวที่ใช้ได้อะถ้ายกแล้วมันจะดับ เนี่ยดับเลยแสดงว่าหัวเนี่ยใช้ได้ แสดงว่า1 2 3นะครับก็จะนับ หน้าเครื่องนั้นนี้1 2 3 4นะครับ2 3 4เนี่ยใช้ได้แสดงว่าตัวนี้ผมสงสัยตัวนี้เดี๋ยวลองติดใหม่ เดี๋ยวลองยกตัวนี้ดู เนี่ย ยกแล้วไม่เกิดอาการ วูบ นะครับแสดงว่าตัวเนี้ยไม่มีไฟลงไปถ้าตัวนี้ดีมันก็จะเรียบ เดินเรียบนะตัวเนี้ยมันมีเสียง ตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับเปลี่ยนตัวนี้คุณลองถ่ายตัวนี้เลย เนี่ยเราจะเปลี่ยน คอยตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใหม่ๆเนาะ แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้น่าจะใช้ได้แล้วล่ะแต่ตัวนี้ยก แล้วเหมือนเดิมเนี่ย แสดงว่าตัวนี้น่าจะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ดูโอเคเดี๋ยวผม ไปหามาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ครับ ได้มาแล้ว นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว กด ดึงออก จึ๊บ นี่อย่างนี้ มีรอยดำๆ อะไรเนี่ยเดนโซ่นะแต่ได้มามันไม่ใช่เดนโซ่มันเป็น ยี่ห้อเนี้ยเขาบอก นี่ผมได้มาที่ร้านอะไร1,100มีคู่มือเหรอ เอาคู่มือก่อน จึ๊บ ไม่รู้ว่า ภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ โอเคอันนี้เอาเก็บ ของใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นี่ ใหม่ๆเหมือนกันอันนี้เราจะลอง ประกอบแล้วก็ ชึบลงไปโอ้ยยัง อันนี้ใส่ก่อน อันนี้ปลั๊กมันแตก ปลั๊กมันแตกนี่มันเกี่ยวด้วยหรือเปล่าไม่รู้เราลองใส่ดูก่อนเนาะ แต่ก็แน่นนะ ถ้าปลั๊กดีๆมันน่าจะเดี๋ยว อ๋อมันมีสีฟ้าด้วยนี่ มันมีสีฟ้าอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองค่อยเปลี่ยนปลั๊กเนาะเอาไอ้นี่ลุกไอ้นี่ลงดูก่อน โอ้นี่ฟิตเลยฟิตเลยเนี่ย อึ๊บ โอเคเดี๋ยว ลองใส่น็อตไหมไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะติดเลยลองติดดูเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปติดก่อน หายนะครับ หายแสดงว่าเป็นที่ตัวนี้ เนี่ยเครื่องเดินเรียบนะฮะ เนี่ยถ้าเรายกตัวนี้ขึ้นนะเรายกตัวนี้ขึ้น เนี่ยมันก็จะสะดุดสะดุดสั่นๆนะ นี่สังเกตตัวนี้ กดลงไปเนี่ย เดินเรียบไม่สั่นเลย นะ เนี่ยมันจะเดินเรียบ นะครับเช็ค ทางนี้คุณทางนี้ เช็ค เอาที่มันถูกๆก่อนนะ หัวเทียนคอยไฟ นะครับถ้ามันเริ่มเป็น อย่างคันนี้รถติดแก๊ส นะเรามาเช็คดูว่าเอ้ยแก๊สเนี่ยสะดุด เราลองเปลี่ยน เป็นน้ำมันดูเราขับน้ำมันสะดุดไหมถ้าน้ำมัน ปกติ เราก็สังเกตว่า ให้สังเกตว่าเป็นที่แก๊ส แต่ ถ้ามันเป็นทั้งแก๊สทั้งน้ำมันให้มาดูพวกระบบไฟ พวก กรองพวกลิควิดผีเสื้อสกปรกไหมอะไรอย่างเงี้ยดูพวก ส่วนประกอบไปก่อนนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็จบไปเนาะ โอเคครับยังไงก็ ฝากติดตามไว้เนาะแล้วก็ คลิปหน้าผมจะทำอะไรอีกเดี๋ยวคอยติดตามกันไว้นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ